สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวลงเลย เอ่อ อัดคลิปจบเดี๋ยวลงเลยมา มาดูอะไร ตื่นเช้ามาเนี่ย โอ้โห แบบวันนี้ เอ่อ ไม่ได้ไปทำงาน เอ่อ หลวงนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานประจำก็ เอ่อ ไม่ได้ตื่นสะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ตื่นแต่เช้า โอ้ย เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น จูนนิดนึง อ่ะ มาดูจ้ะ ดู ดูอะไร ทุกคน อะไรจะขนาดนี้ โอ้ย รู้อยู่นะคะว่าหิมะจะตก แต่ก็เข้าใจว่ามันจะตกตกแล้วก็หาย อันนี้มันไม่หายแล้วนี่ มันก่อแบบใหม่เลย แต่ทีนี้ว่าดูน้ำพรุ่งนี้นะมันจะเป็นอากาศบวก โอ้ย เพื่อนๆ ดู ปีนี้อะไรเนี่ย ฉันว่าฉันจะเข้าไป เอ่อ อะไรนะ ในแว็กฮูดใน ในบ้านปลูกต้นไม้ไปเอาอุปกรณ์มา มาเพาะเมล็ดดู ไว้ใจไม่ได้เลย สงสารนกด้วยดูดิ ดู โอ้โห แต่อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ นี่ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวนะ เนี่ย ไม่ได้ใส่เสื้อหนาว เสื้อยืดอย่างเดียว ถามว่าหนาวไหมมันก็มีบ้าง แต่ก็มันไม่ได้หนาวแบบเออสะท้านนะ สงสารนกจังเลยอ่ะ นะ แต่มัน มันเป็นหิมะเปียกนะคะ หนัก หนัก ถ้าโดนนก เอ่อ บินมากๆ เอ่อ หิมะอาจจะเกาะแล้วก็บินไม่ไหวได้นะ มันก็อาจจะเกิดกรณีนี้นะ อันตรายสำหรับลูกนกนะคะ ดู อะไรเนี่ย <laughs> เมื่อวานยังชมอยู่เลย เมื่อคืนขับรถกลับบ้านเนี่ยยังชมอยู่เลยค่ะ ดู ดูหน้าบ้าน หน้าบ้านอย่างนี้นะ ก็คือว่าเราต้องโกยออกนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ เออ มันเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วลื่น มันลื่น เพราะตรงนี้มันเป็นปูน นี่ โกยออก <laughs> เพิ่งตื่นสดๆเลยว่าจะไปกินกาแฟซะหน่อย เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ตายแล้วฉันต้องมานั่งโกยหิมะออกจากรถอีก โอ้ย เบื่อสุดก็คือต้องโกยหิมะออกจากรถนี่แหละจ้ะ เนี่ย เชื่อไหมว่าลูกชายไม่เคยทำให้เลย นะ ว่าแล้วก็นินมันอีก นะ น้อยครั้งที่เขาจะทำให้ นอกจากใช้ ใช้ก็มาทำแบบโมโหโมโหพุ่นน่ะ มามีเรื่องเมาส์อีกแล้ว โอ้ย ตายตายตาย อะ บกมาที่อื่นดีกว่า บกเรื่อง เรื่องลูกชายนี่ ชั่วโมงหนึ่งก็บ่น บ่นไม่จบ โอ้ย นะ ถนนคงไม่ลื่นนะคะ ถนนคงไม่ลื่น คงจะแบบ เอ่อ ธรรมดา ธรรมดา เพราะว่ามันก็ยังตกไม่หนาเท่าไหร่นะ เพิ่งจะสิบเซน ไม่หนาเท่าไหร่ ไม่หนาเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ตกใจนะตื่นเช้ามาโอ้โห รถฉัน เนี่ยค่ะ อยู่เมืองนอก <laughs> ก็ต้องประสบปัญหาแบบนี้นะคะ แต่มันก็ เออมันก็ทุกแบบสวยงามนะคะ มีหิมะมันก็สวยนะ แล้วมันก็เป็นเออเป็นเป็นธรรมชาติธรรมชาติของเขา อยู่เมืองไทยร้อนก็ คนที่อยู่เมืองไทยมาอยู่เมืองนอกก็จะปรับตัวลำบาก คนที่อยู่เมืองนอกไปอยู่เมืองไทยก็จะปรับตัวลำบาก แต่ว่าทุกอย่างมันปรับได้จ้ะ อ่ะมาฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวไป แปรงฟันก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปทานกาแฟ เดี๋ยวเราถ่ายตามทางให้ดู